สนับสนุนโดย
สวัสดีครับเพื่อนๆ หากคนเรานั้นไม่ปรารถนาที่จะเดินที่สูง มันก็ไม่สามารถที่จะผ่านที่สูงได้เช่นกัน ฉะนั้นครับถ้าคนเรานั้นกล้าที่จะก้าวขึ้นสู่ที่สูง การที่เราอยู่ที่สูง เราจะเห็นสิ่งต่างๆในรอบตัวเรา ทั่วทั้งจักรวาล ทั้งบนฟ้า อากาศ และพื้นดินด้านล่าง และถ้าเรารู้จักเดินลงมาข้างล่าง เราสามารถมองพื้นที่ได้ว่าพื้นที่เหล่านี้ เป็นพื้นที่ที่เราก้าวได้เหมือนอย่างที่เราก้าวขึ้นสู่ที่สูง สิ่งที่ผมจะบอกทุกๆท่านก็คือคนเรานั้นไม่ว่าจะสูงหรือต่ำ เราสามารถกำหนดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยตนเอง สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่อง YouTube